สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถ SUV รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่กำลังสร้างความตื่นเต้นไปทั่วโลก และแน่นอนว่าตลาดเมืองไทยก็จับตามองอยู่เช่นกัน รถคันนี้ก็คือ Honda HR-V รุ่นปี 2026 ที่มาพร้อมกับการออกแบบใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและการพัฒนาที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ถ้าเราพูดถึงชื่อ HR-V เชื่อว่าหลายคนก็คงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกก็ได้รับความนิยมในกลุ่มลูกค้าที่มองหารถ SUV ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่ายมีความสวยงามทันสมัย และยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของ Honda ที่มุ่งเน้นความสะดวกสบายและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ สำหรับรุ่นปี 2026 นี้ Honda ได้ยกระดับ HR-V ให้ก้าวไปอีกขั้นไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภายนอกการตกแต่งภายในรวมไปถึงเทคโนโลยี ความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Honda HR-V 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่เกือบทั้งหมด เส้นสายตัวถังดูเฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวยาวที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตทันสมัย กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ผสมผสานความหรูหราและความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว ด้านข้างของรถเส้นสายถูกออกแบบให้มีความพลิ้วไหวรับกับซุ้มล้อที่ดูบึกบึนทำให้ HR-V รุ่นใหม่นี้มีความดุดันและดูพรีเมียมกว่ารุ่นที่ผ่านมา ส่วนด้านท้ายไฟท้ายเป็นแบบ LED ทรงยาวเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ที่สังเกตได้ทันทีบนท้องถนน สำหรับล้ออัลลอยก็มีให้เลือกหลายขนาด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่วางจำหน่าย แต่โดยรวมแล้วดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและโมเดิร์นมากขึ้น ความสูงจากพื้นทำให้การขับขี่บนถนนขรุขระยังคงมั่นใจ และที่สำคัญยังตอบโจทย์ผู้ที่ชอบสไตล์ SUV ที่ดูสมบุกสมบัน เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ห้องโดยสารของ Honda HR-V 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยมุ่งเน้นความโปร่งสบายวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงเบาะนั่งถูกปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น เบาะคู่หน้ามีการออกแบบให้โอบกระชับมากขึ้น ในขณะที่เบาะหลังยังคงความกว้างขวางนั่งสบาย รองรับการใช้งานของครอบครัวหรือการเดินทางกับเพื่อนได้เป็นอย่างดี คอนโซลกลางได้รับการออกแบบอย่างเรียบง่ายแต่ดูหรูหรา หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่แบบสัมผัส รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง และการเชื่อมต่อที่ทันสมัยตำแหน่งการจัดวางปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามความต้องการของผู้ขับ ในเรื่องของระบบเสียง Honda ได้พัฒนาลำโพงคุณภาพสูงที่ให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทาง ทำให้การเดินทางสนุกสนานและไม่น่าเบื่อ อีกทั้งยังมาพร้อมระบบไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์หรือสไตล์ของผู้ขับ สำหรับด้านสมรรถนะการขับขี่ Honda HR-V 2026 มาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันมากขึ้น รวมไปถึงรุ่นไฮบริดที่ผสมผสานการทำงานของเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้า เพื่อให้ได้กำลังที่เพียงพอแต่ก็รักษาความประหยัดไว้ในระดับสูง และมีข่าวลือว่า Honda อาจเตรียมเปิดตัวรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบในอนาคตอันใกล้นี้เพื่อเจาะตลาด EV ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้การควบคุมมีความแม่นยำมากขึ้น การขับขี่ในเมืองคล่องตัวขณะที่การวิ่งทางไกลก็มั่นใจในความนุ่มนวลและการเกาะถนน ระบบเบรกและระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพทำงานได้ดีเยี่ยม รองรับทุกสถานการณ์การขับขี่ อีกหนึ่งจุดเด่นของ HR-V รุ่นใหม่นี้คือเทคโนโลยีความปลอดภัย Honda Sensing ที่ติดตั้งมาให้เกือบทุกรุ่นย่อย ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนรถออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน รวมไปถึงกล้องมองรอบทิศทางที่ช่วยให้การจอดรถหรือการขับในพื้นที่แคบปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยผู้ขับขี่แบบอัจฉริยะ เช่นระบบช่วยจอดรถอัตโนมัติ ระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งผ่านด้านหลัง ทำให้ HR-V 2026 เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ครบเครื่องทั้งในด้านความปลอดภัยและความสะดวกสบาย ถ้าพูดถึงตลาดในประเทศไทย Honda HR-V ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีต่อเนื่อง และสำหรับรุ่นปี 2026 นี้คาดว่าจะได้รับความนิยมไม่แพ้เดิม เพราะด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดูพรีเมียมขึ้น เทคโนโลยีที่จัดเต็มมากกว่าเดิม และสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและต่างจังหวัด ราคาจำหน่ายอาจจะมีการปรับขึ้นเล็กน้อยตามเทคโนโลยีที่เพิ่มเติม แต่ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่สามารถแข่งขันได้กับคู่แข่งโดยตรง เช่น Toyota Corolla Cross Mazda CX-30 และ Hyundai Kona สรุปแล้ว Honda HR-V 2026 เป็นรถที่เหมาะกับคนที่ต้องการรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ครบครันทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ภาพลักษณ์ใหม่ทำให้ดูหรูหราทันสมัยมากขึ้น ซึ่งน่าจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่และครอบครัวขนาดเล็กได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือรีวิวรายละเอียดของ Honda HR-V รุ่นปี 2026 ที่ผมได้นำมาฝากทุกคนวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่รุ่นอื่นๆที่